ทีนี้คิดได้แล้วนะ องค์มรรค9ของเราเนี่ยแต่ว่า เราคิดแค่8นะ เพราะทิฏฐิเป็นอกุศลตัวเดียวละมันลอยไว้ต่างหาก นี่องค์มรรค8เนี่ยเป็นเจสิกจริงๆมันเจสิกทั้งหมด9ดวงละทั้งหมดอะ เจสิกล้วนๆนะ9ดวงแต่เราคิดองค์มรรค8พอ โอเคนะ8อยู่ที่ไหนบ้างในกลุ่ม อัญญะ สมานะเจสิก13อ่ะเราวงไว้ดีกว่าไหม
ค่ะ
นะเราวงไว้ดีกว่านะ
วิตก
เอาสีอะไรดีเนี่ย
สีแดงค่ะ
แดงเหรอ สีมันไม่ค่อยมีให้เล่นเยอะเนี่ย
สีอะไรก็ได้ค่ะพระอาจารย์เอาเลย
<laughs> แดงใช่ไหม
ได้ก็ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างเนี่ย
วิตกวิตก
ข้างล่างนะ
ค่ะวิตก
วิตกวงไว้แล้วกันนะ
แล้วก็มา
วิริยะใช่ไหม
วิริยะ
วิริยะ
เอ
เอกตา
สามตัว
3ตัวนะ
ค่ะ
ตรงอัญญะ13เนี่ยมีแค่ 3 ตัวนะแต่ในโสภณะ25มีอยู่5องค์มรรค5 นะ
ค่ะมีแค่นี้ค่ะ ค่ะได้มาอีกห้า
เนี่ยปัญญาวิริยะ3สติพอนะ
ค่ะ
พอแล้วนะนี่คิดเลยนะฮะ
ค่ะ
จะขอปิดหน้านี้นะไปละ
ได้เลยค่ะ
ไปดูกุศลก่อน นิดเดียวนิดเดียว8754ดูได้จริงไหม ไปนะ กุศล นี่เลย
อ่าจริง โอเคอืม
ดูกระดานนี้ก็ได้ โอเคนะ ทีนี้ เรามองไปว่าองค์มรรคตอนนี้เราอยู่ที่เจสิก2กลุ่มนะ อัญญะ13กับโสภณะ25แต่18เราไม่มีแน่ไม่ต้องไปยุ่งเขานะ อันนี้ชี้สังหารในนะโยมจะเอาขึ้นมาไหมขึ้นมาดูหน่อยนะ สังหารในนะ อยู่ชุด48อ่ะ
48 50 48 50
อืม
ไปเลยนะ สังคายนาเรามีอยู่3หน้านะโยมดูนิดนึงเดี๋ยวเวลาเปิดจะได้บอกกันถูกนะอันนี้หน้าที่1นะ มันแต่มาชุดรวมในเอกสารเราอ่ะมันอยู่ในชุดนั้นแหละ
อันนี้ชุดไหนคะ
ชุด48
อืม
เดี๋ยวอันนี้ของเราครบนะ อันนี้สังคายนาทั้ง จิต89เลยโยมจิตมันจะไปตามนี้นะเห็นไหมฮะ อกุศลนี่ไง12ใช่ไหม
ค่ะ
จะไปตามจิต89เลยเห็นไหมฮะ แล้วอันนี้อเหตุก็48ใช่ป่ะแต่ตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้วองค์เราไม่มีถูกไหม โอเคนะ เอาดูกันก่อนนะเดี๋ยวเราเวลาบอกกันจะได้เปิดถูก
ค่ะ
ชีทแผ่นนึงจะมี2ซีกนะแล้วพอมาแผ่นที่2เนี่ยอันนี้จะเป็นกามาวจระโสภณจิต24ใช่ไหม
ค่ะ
มหากุศลมหาวิบากมหากริยาต่อไปนะ
ชุดไหน
ชุด48ไง ได้อาทิตย์มาไหมอ่ะ
หน้า10นะ48หน้า10ตอนนี้ไปหน้า11แล้ว
อันนั้นแหละหยิบมาดูเปิดไปเรื่อยๆจะเจอฮะนั่นแหละอันนั้นเลย ไปเลยนะ ฝั่งขวามือนี่จะเป็นฌานจิตนะ
ค่ะ
เปิดถูกนะฮะ ต่อไปนะ อุ้ยมานี่ มาโอ้ พี่เขาเดินเมียนมาหน่อยละ
อ๋อ
เอาลองหาสักอันหนึ่งก็พอนะเราเพิ่งเลิกนะ
ไปถามไหมอ่ะหนูไปถามให้ไหม
โอ้ไม่ต้องถาม
โอเค
ถ้าเขามาแสดงว่าสอน
แต่มัน
ก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็ เขาอาจจะเดินมาให้เราเห็นนะ เอานิดเดียวนิดเดียว อันนี้เดี๋ยวเราหาสักอันหนึ่งนะอันนี้โลกุตระจิต840ใช่ไหม
ค่ะ
ครบนะ จิต89เห็นนะ3แผ่นเนอะ เอาแต่แผ่นอันแรกเดี๋ยวไว้ดูทีหลังนะเพราะอกุศลมันอยู่ต่อนะ อยู่ต่อจากกุศลนะ โอเค เราดูอันนี้ก่อน เดี๋ยวจะเป็นกุศลโยมดูนี่เลยใช่ไหม ชี้ผิดข้างบนเนี่ย ใช่ป่ะฮะ กุศลนะ ดูที่อัญญา13ใช่ไหม ดูที่ครบ8ไหมอ่ะ ทีนี้แนะนำให้ดูอย่างนี้นะฮะฝั่งยาสัมปยุตยานวิปยุตนะ แบ่งซ้ายแบ่งขวานะ
อันนี้อ๋อกุศลนะคะกุศล
นี่มหากุศลไง
โอเคโอเค
อันเนี้ย โอเคเหมือนภาพจิตเลยอ่ะใช่ไหมเราเรียงตามนั้นเลยถูกไหมฮะโอเคเอานะ โยมดูอย่างนี้นะฮะแบ่งซ้ายแบ่งขวานะ
จ้ะ
อันนี้สัมยุตนี้วิปยุต
ค่ะ
อ้าว38ใช่ไหมสองดวงแรกอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อัญญสิบสังกโสมนัส25อันนี้ไม่ถูกหักเลยใช่ไหม
ถูกค่ะ
แสดงองค์มรรค8ครบมาดูข้างล่างต่อแล้ว37
เต็มที่
37ใช่ไหมดวง5ดวงเวลาเรียกนี้เรียกนี้นะฮะดวง1ดวง2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เขียนเลขไว้แล้วโอเคนะอ้าวอันนี้ข้างล่างเป็นอุเบกขาเว้นปิติปิติไม่ใช่องค์มรรคใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้8เลยใช่ไหม
ยัง8อยู่ค่ะ
เออนั่นแหละโยมต้องเอาชีตนี้มากางด้วยนะฮะข้างๆตัวเราอะ
หน้าสองหน้าสอง
ใช่ไหม ใช่ไหมเออเนี่ยอย่าเราไปทับก็นะให้มันฉีกออกมานะวาง
หน้า 11
หน้าไหนนะหน้าไหนนะ
ใช่ไหม เออ
ชุด48หน้า11
เดี๋ยวพอชีต เดี๋ยว
เอาชื่อไหนคะ
นะฮะชีตมาร์คเราไงล่ะ
ตามไม่ทัน
กับ
ขอโทษนะ
48 หน้าไหน
ใช่ไหม
13ด้วย
หน้า 6 4 4นึกว่าเก็บไปแล้ว 56 กับอันนี้ประกอบกัน
หน้า 56อ่ะ 56 อ่ะ 56 อ่ะได้ดู56
ได้
คือ
มัก 56
สอง
เวลาโยมวางเนี่ย
56
ต้องวางชีตนี้ไว้ใช่ไหม
56 ขีดอะไร ใช่
นี่ไงมีภาพเดียวล่ะ
56 ขีด 4
มีภาพเดียวล่ะ
ค่ะ 56-4 นั่นประกบกันอยู่
ใช่ไหม
ไม่หรอกพระอาจารย์ที่จอของพระอาจารย์น่ะมันคือชุด
เออ
เอาละได้ละได้ละได้ละ
48
ถูก
จอพระอาจารย์คือชุด48 หน้า11
ถูก ถูก
อ่ะ
ตามไม่ทัน
เดี๋ยว
ตามไม่ทันคนเดียว
คือเราต้องวางงี้นะฮะเอาตัวนี้วางไว้ซ้ายแบบไว้ซ้ายไว้ขวา
จ้าจ้า
วางอย่าไปทับนะมันไม่เห็นใช่ไหม
ค่ะ
ต้องวางฉีกมาสองข้างจะได้เห็นทั้งคู่เลย
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้มันต้องอย่างนี้นะ บางทีวางแล้วเอาไปทับไว้มันไม่เห็นนะ
เนี่ยอย่างนี้ไม่ได้นะ เขาที่อื่นไม่ได้นะ
เออใช่ใช่
โดนด่า
ไว้เออเนี่ยโอเคนะ
โดนบ่นตาย
ไหนนี่เวลาก็
อาจารย์เดี๋ยวหนูเป็น
<laughs> จริงๆอาหารนี่มันต้องต่อเนื่องให้จบนะ
หน่วยกล้าตายให้ไหม
เอาเถอะ
เป็นหน่วยกล้าตายไหม
ดีกว่า จะได้เสียเวลาดีกว่าอาจารย์
ขออนุญาตเรียนถามว่าใช้
มัน ดูไม่ดีอะนะ
อ๋อเหรอ
ดีค่ะอาจารย์ดูดีค่ะดูดี
นะ
ดูดีค่ะอาจารย์จะได้ต่อ
อาจารย์ลำบากใจ
จะได้ใช้เวลาหรือไม่ใช้เวลา ไหนๆก็มาแล้ว
เอาตามเอาโอเคตามใจแล้วกันตามใจ นี่มันจะเป็นไงแบบไม่รู้เดี๋ยว
เอาไงเอาไง
<laughs>
เอาไง เอาไงเอาไง
เดี๋ยว รู้ว่าไม่รู้ว่าอย่าไปถามดีกว่านะดูไม่ดีนะ
ไม่ต้องถาม
เอออย่าถามดีกว่า
ไม่ถามไม่ถามอาจารย์
เพราะว่า
อาจารย์ไม่บายใจโอเคได้
มันไม่มีคนเรียนยี่ไปถามเดี๋ยวเขาจะ มันหรือว่ากดดันหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราสักครึ่งก็เลิกแล้วกันนะ
จ้าจ้าจ้าได้ค่ะ
โอเคแล้วพรุ่งนี้มาต่ออ้าว <coughs> มันแป๊บเดียวไว้ <coughs> เอาตกลงอันนี้888ครบนะ
ค่ะ
นี่ฝั่งนี้เว้นปัญญาใช่ไหม
เว้นปัญญา
โอเคนี่ก็เว้นไปตัวก็เหลือ7ไง
ใช่ค่ะ
โยดูชีตเราสิเห็นไหม
ปัญญาเป็นมรรคเป็นองค์มรรคค่ะ
ใช่ไหม มหากุศลนี่ไง
จ้ะ
เดี๋ยวต้องดูชีตนี้อันนี้กุศลใช่ไหมอยู่นี่ไง จะดูออกนะอาตมาไม่ได้เขียนชื่อจิตต้องรู้นะ ใช่ไหม
เขียนอยู่ข้างบนเขียนอยู่ตรงนี้
อันนี้มหากุศล8ใช่ไหม
เขียนอยู่เขียนอยู่
มหาคตกุศล9อันนี้มรรค20ใช่ไหม ต้องรู้เองนะเพราะว่าอาตมาเขียนไม่ได้เขียนชื่อจิตนะต้องรู้เองนะ
อ๋อจ้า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 
ใช่เปล่า
อ๋อเขียนกุศลจิต
เนี่ยก็เหลืองๆนี่ไง มองขู่ 8 ใช่ไหม
ได้ได้ได้ใช่ค่ะ
ถ้าโยมกลัวงงก็เขียนชื่อไว้ก็ได้ แล้วเนี่ยมหาคตาขู่9ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ก็แต่มรรคก็เอา20เหลืองๆเนี่ย
ค่ะ
พอนะ ไปดูฌานจิต ฌานเนี่ยมันจะโครงสร้างเดียวกันหมดเลยนะฮะ กุศลวิบากกิริยาใช่ไหม
ฌาน
สไลด์วิ่งไปวิ่งมาไงก็เลยงง
ฌานและจิต
เดี๋ยวชีตจะอยู่หน้าเดิมมาแหละแต่มันมีซ้ายมีขวาไง
อ่า ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีซ้ายขวาไง
ค่ะ
ไอ้ซ้ายมือเนี่ยกามาวัจระโสภณจิต24ใช่ป่ะ
จ้ะ
ฝั่งนี้เป็นอาชานจิต
ค่ะ
คือบอกแล้วมันเรียงตามจิต89เลยอ่ะ
จ้ะ
โยมดูออกไหม
นึกออกค่ะ
ดูออกนะอ้าว ใช่ไหมฝั่งนี้เนี่ยฌานใช่ไหมโอเคแต่ไอฌานนี่นะมันก็เท่ากันหมดแหละ อันนี้เราพูดรวมไปเลยนะมหาคตาจิต27ใช่เปล่า
ค่ะ
อ้าว ปฐมฌาน35เดี๋ยวก่อนอื่นดูข้างล่างก่อนวิรติ3เนี่ยไม่ประกอบในมหาคตาจิต27
ค่ะ
หักไปก่อนได้เลยนะ3ดวงเนี่ย
อืม
แต่อปมัญญา2เนี่ยไม่ประกอบในปัจจมฌานที่ตีขอบสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยไม่มีใช่ไหมหาเพิ่มอีก2อันนี้มีผลแล้วนะ
ค่ะ
วิรติ3เนี่ยไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนะ
ค่ะ
นี่ไงไม่ประกอบนี่ไง
จ้ะ
27เนี่ยไม่มีหรอก
อืม
ออกมาก็เหลือ5แน่ๆอ้าว
ค่ะ
อัญญะ13มาดูนี่35ปฐมฌานใช่ไหม35ก็อัญญะ13โสภณะเนี่ย22วิรติ3ตัวนี้จะเป็นองค์ฌาน5เห็นไหม
ใช่ค่ะ
พูดผิดนะองค์มรรค
องค์มรรค
ไปพูดองค์ฌาน
องค์มรรคห้า
ไปดูในชีตนี่ใช่5ไหม
ในช
ปฐมีฌานอ่ะ
ต
โยมดูออกไหมเหลือมาดูนิดเดียวฮะ5ใช่ไหม
ห้าค่ะ
ใช่ไหม นี่ไงฌานนี่ไง ใช่ไหมนี่5ใช่ป่ะฮะกำลังพูดตรงนี้อยู่เห็นไหม
องค์มรรคองค์มรรคห้า
เนี่ยฌานที่เราหาอยู่เวลาเนี้ย ดูออกนะ5โอเคแล้วเดี๋ยวมันจะต่อไปตรงไอ้โลกุตเนี่ยมันก็เท่ากันแหละใช่ป่ะ
ได้
เนี่ยข้างล่างก็ได้เหมือนกันใช่ไหมข้างล่างก็5ใช่ไหม
อันนี้แปด
ฮะเดี๋ยวก่อนขอโทษ วันที่8ใช่ไหม
แปด
ไปโอเคเอาเฉพาะเรื่องฌานก่อนนะ อาจจะว่าตรงนี้ก่อนยังไม่ไปข้างล่างนะฌานโอเคเอาทีนี้ไปพอทุติยฌานเนี่ยเว้นวิตก จะเหลือองค์มรรค4ใช่ไหมวิตกเว้นแล้ว พอมาตติยฌาน เว้นวิตกวิจาร ไอ้ที่ถูกหักมีผลคือวิตกตัวเดียว
จ้ะ
วิจารไม่เกี่ยวต่อไปนะ
วิจารณ์ไม่ใช่องค์มรรค
จตุตฌาน32อัญญา10เป็นวิตกวิจารปิติ
ติ
ที่ถูกหักคือวิตกตัวเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นองค์ฌาน4 4 4 4ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอถึงปัญจมฌานมันเว้นอปปัญญาเพิ่มอีก2ก็ไม่มีผลอะไรใช่ไหม
ไม่มีผล
ก็ยังเท่าเดิมอัญญา10เว้นวิตกวิจารปิติวิตกเนี่ยถูกหัก
ถูกค่ะ
ไอ้วิจารปิตินี่ไม่ใช่องค์มรรคของเรา
ไม่ใช่องค์มรรค
แล้วตรงนี้จะองค์ฌาน4หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
องค์มรรคสี่ องค์มรรคสี่องค์มรรค
แสดงว่าองค์มรรค5เนี่ยเว้นวิรตี3พอองค์มรรค 4เนี่ย
ใช่ เว้นวิตก
เว้นเพิ่มวิตกอีกหนึ่ง
อ่า ใช่ค่ะจบ
จบแล้ว แต่มาเขียนไว้ให้แล้วด้วยนะ แต่มาเขียนไว้ตรงท้าย ชีทแล้วนะ
ค่ะ
เขียนไว้แล้วนะ
ขอนิมนต์ขอเชิญ เจ้าหน้าที่
เปิดไปอีกแผ่นได้ไหม
ครูอาจารย์นักศึกษาพระอภิธรรม
เปิดอีกแผ่นได้ไหมฮะ
อภิธรรมโชติ
โลกุตระ
ค่ะ
กะวิทยาลัย มหาวิทยาลัย
อปปัญญา 2ไม่ประกอบในโลกุตระจิตใช่ไหม
มหาจุฬาลงกรณราช
ค่ะ
วิทยาลัย
อปปัญญา 2นี่ไม่มีผลใช่ไหม
บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน
ดูเลยนะ 36ใช่ไหมแต่ข้างบนนี่มรรคนะ
36 ค่ะ จ้ะ
ก่อนที่จะศึกษาพระอภิธรรมปิฎก
เดี๋ยวเราเปิดนี่แผ่นนี้ฮะเปิดไปอีกแผ่นนี้ฮะ
ในภาค ค่ำ
นี่ไงอยู่นี่ใช่ไหม
ขอทุกท่านประนมมือหน้าไปทางพระปฏิมากร
ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องเปิดอยู่เฉยๆพอ อ้าว 36ดูไหมมั้ง
น้อมจิตน้อมใจระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัย
อัญญา 13 โสภณะ 23เว้นอปปัญญา
ค่ะ
อันมีคุณและพระคุณของ
อปปัญญาไม่ใช่องค์มรรคเรา
ค่ะ
พระธรรม
ไม่มีผล
เพราะฉะนั้นตรงนี้ 8 เลย
และพระสงฆ์
ไม่มีผลค่ะ
8เลยใช่ไหม
และกรุณา
8ค่ะ
โยมเอ๊ะดูทันไหม
ว่าตามด้วยนะคร
โยมต้อังสอบได้แต่แยก
บ
ไม่เป็นไร
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
หันนยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคนมการังกโร มาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็ขอถวายความเคารพ พระอาจารย์ ขอเจริญพรท่านอาจารย์และนักศึกษา พระอภิธรรม
เอาดูง่ายๆเลยนะ
ทุกท่านครับ
เนี่ย อัญญะ 13ก็มีองค์มรรค3ถูกไหม
วันนี้ก็ เลยกลางเดือนมีนาคมมาแล้ว
โสภณเจสิกเนี่ย
มักห้า
นะครับ
5ใช่ป่ะ
รวมเป็นแปด
ดูตัวเว้นถ้าไม่ใช่องค์มรรคมันก็ยังอยู่ครบนะ
เป็นประจำทุกปี
ใช่ค่ะ
อ้าว
ช่วง
36ใช่ไหมปฐมฌาน
กลางเดือน
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เช็คเลยนะดูบนกระดานนี่
จะมีการประชาสัมพันธ์บอกกล่าว
อัญญะ 13 ก็โสภณ23เว้นอปมัญญาถูกไหม
งานบุญงานกุศล
ถูกค่ะ
อปมัญญาเว้นอยู่แล้วนะ
ค่ะ
งั้นอปมัญญาไม่ใช่องค์มรรคใช่ไหม
งาน ทำบุญอุทิศ
ไม่ใช่ค่ะ
งั้นครบนะ 8
บูรพาจารย์นะครับ
ยังแปดอยู่ค่ะ
เจ้าของมูลนิธิ
ถูกไหม
ธรรมจักรกับวัตน
อันนี้ต้องอย่าบังนะมันไม่เห็นนะนี่ไงนี่ 8ไหม
ส่งน้ำอัฐิบูรพาจารย์ส่งน้ำพระ
ปฐมฌานเราอันนี้คือ 11รูปแล้วนะอันนี้ก่อนที่จะมาเป็นไงเราต้องดูอันนี้
อาจารย์ พระคณาจารย์ ครูอาจารย์ที่ทำโตติกาวิทยาลัย
ใช่ป่ะ อ่ะ อย่างนี้ได้ไหม
ทอดผ้าป่าบำรุงการศึกษาพระพิธรรม
ทีนี้โยมดูเร็วๆไว้นะ ทุติยฌานเว้นวิตก
ในเทศกาลสงกรานต์
ค่ะใช่ค่ะ
คือมูลนิธิอาจารย์วิทยาศาสตร์
ตติยฌานเว้นวิตกวิจาร
ค่ะ
อภิธรรมเจจาก
เอา
มหาวิทยาลัย
<laughs> ต้องเคาะๆหน่อยต้องเรียกมาหน่อย
แม่อานนะครับ
เดี๋ยวช่วยดูบนกระดานก่อนนะช่วยดูบนกระดานก่อนนะฮะ
ในวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2568
ทุติยฌานเนี่ยจะ7ประกอบ35มันเว้นตามองค์ฌานอ่ะ
ตรงกับวันแรม
ค่ะ
เว้นวิตกเนี่ยถูกเว้นแล้วนะถูกหักแล้วนะ
8 ค่ำ เดือน 5 ปีมะเส็ง
นี่จะเหลือ7 แล้วใช่ไหมเนี่ย พอมาตติยฌานเว้นวิตกวิจารมองวิตกแล้วกันวิจารมันไม่มีผลหรอก
ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับก็ จะมีแฟ้มบัญชีสำหรับนำ
ไม่ใช่องค์มรรคเรา อันนี้ก็ยังเหลือ7 องค์มรรคนะ
ชื่อลงนาม
สองฌานวิหารด้วยกันเลยนะ
เป็นเจ้าภาพ
จุตูตฌานปัญจมฌาน
เข้าตำแหน่ง
อัญญา 10 เว้นวิตกวิจารปิติไอ้วิตกที่ถูกหัก
ประธานองค์ถัง แล้วประธานประจำองค์การรองประธานองค์การและก็กรรมการ
วิจารไม่เกี่ยวใช่ไหม ตรงนั้นจะเป็น 7 7 7เว้นวิตก
ตามกำลังศรัทธา
โอเคไหม เนี่ยแค่นี้เอง
ในการที่จะ
เนี่ย
ทำบุญผ้าป่า
คือไม่มีอะไรนะแค่เช็คหาที่มาของมันเอง
ในเรื่องของ
ต่อไป
บุคคลนะตั้งแต่ตุรตีมหาเอกศิษย์เก่าศิษย์ใหม่
พอนะ
มีมากทำมากมีน้อยทำน้อย
แค่นี้แหละ
แล้วก็ไม่มีพระสงฆ์องค์ใดที่จะมาช่วยด้วยแรงแข็งขัน
มันคิดง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหม นี่ไง เห็นไหมเราลำได้เร็วๆใช่ไหม
ส่วน รวม
ที่มาจบนะ
ที่จะเป็นร่วมกันเป็นเจ้าภาพนั้นก็คือเป็นเจ้าภาพ
กุศลองค์มรรค 8 7 5 4
ภัตตาหาร ที่ 20 กำหนดการ
เออ
ของวันที่ 20 นั้นก็ เริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้า
เออ
ฉันอาหารรับประทานอาหารตามอัธยาศัย 8 โมงครึ่งต้องพร้อมกัน
อันนี้ลงตัวพอดีใช่ไหมนะ
ที่วิหารเดลิตาวิทยาลัย
8 7แต่หนังสือเดี๋ยวต้องดูหนังสือเขาว่าไงนะ
9 โมง จะมีการ รับศีลสวดรับศีลมหาปัฏฐาน
เดี๋ยวขอดูหนังสือนิดนึง ได้เห็นแล้วล่ะนี่จะมาทำอย่างนี้แล้วในชี้กันอย่างนี้ใช่ไหม
ตั้งพระป่าสวด มนต์ พระสันติบาลธรรม
นี่บอกตำแหน่งไว้แล้วนะ
แล้วก็สวดปัฏฐาน
ไอ้นี่ไม่มีอะไรนะแค่เช็คเฉยๆนะ
พระสงฆ์10 พระสงฆ์
ว่าหนังสือพูดมามันอยู่ตรงไหนแค่นี้เอง
10 รูป 10 โมงครึ่งนะ
โยมมีอะไรไหม
เปล่าโยมสงสัยว่าตามเวลานี่มันต้อง 3:30
ครับ 10 โมงครึ่งก็จะมา เจริญพระพุทธมนต์
ต้องเริ่มแล้วอะ
เออใช่
ทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็บังสุกุล
นะ แล้วอาจารย์บอกการเข้าหรือเปล่า เราไม่เลิกเหรอเนี่ย
ให้กับผู้วายชนบังสุกุลศาสนา
เออ งั้นหยุดดีกว่ามั้งนะ
เพราะว่าเราพระอาจารย์บอกไม่ต้องถามถึงท่านจะสอนอะ
วาจา ถวายพระป่า
แล้วก็ควรจะหยุดสิใช่ปะ
ถวายพระป่าถวาย
โยมก็งงว่าสวดมนต์ก็เสร็จแล้วด้วย
เออเดี๋ยวดูไม่ดีนะ
เออดีกว่า
เออ
ยอมออกสักที
ใช่ใช่เราก็อยากมันติดพันอยู่เนี่ย
ไปดีกว่าไปดีกว่าพระอาจารย์
ตั้งแต่
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
โมงครึ่งหรือ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะดูไม่ดีนะ
เที่ยงครึ่ง เวลาเที่ยงครึ่ง
เพราะว่าสวดมนต์ก็เสร็จแล้ว
ก็จะมีการจัดพิธี
เออเออได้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 
ส่งน้ำพระ
อืม
ถามก็ไม่ถาม
เดี๋ยวจะดูไม่ดีนะ
ถ้าถามจะดู
เป็นลำดับนะ แล้วก็รับรองเป็นพิธี บัดนี้เปิดให้ท่านได้ร่วมทำบุญเข้ามูลนิธิ มีหมายเลข บัญชีธนาคารนะครับ ที่ท่านสามารถโอน ร่วมทำบุญได้เลยนะครับ ส่วน รวมเป็นเจ้าภาพก็นี่คือการสี่รอบนะคือดนตรี